สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อชวนคุยกันในมุมมองใหม่ๆนะครับ เกี่ยวกับการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่อาจจะเอ่อแตกต่างไปจากที่เราคุ้นเคยกัน คือปกติเวลาพูดถึงอสังหาใช่ไหมครับ เราก็จะนึกถึงพวกเอ่อคอนโด
ใช่ค่ะ คอนโดอาคารให้เช่าในเมือง
ใช่ใช่อะไรแบบนั้น แต่ว่าวันนี้เรามีแนวคิดจากบทความของ Money Atlas ที่เอ่อน่าสนใจมาก เขาชวนให้เรามองสินทรัพย์อีกประเภทหนึ่งเลย ที่คนอาจจะแบบว่าไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่ คือที่ดินการเกษตรครับ ทำไม Money Atlas ถึงมองว่าสินทรัพย์ที่ดูเอ่อธรรมดาธรรมดาแบบนี้ อาจจะกลายเป็นกุญแจสำคัญมากๆในอนาคต เออ เราจะมาลองคุยเรื่องนี้กันครับ
ค่ะ คือบทความนี้เขาเริ่มจากการเอ่อชี้ให้เห็นภาพรวมก่อนนะคะว่า ตลาดอสังหาในเมืองปัจจุบันเนี่ยมันก็มีความท้าทายอยู่หลายด้านเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเออราคาที่สูงมากจนแบบเข้าถึงยากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ อันนี้จริง
แล้วก็มีการแข่งขันที่เอ่อค่อนข้างเข้มข้นเลยนะคะ ระหว่างผู้พัฒนา แล้วก็ยังมีเรื่องความผันผวนจากนโยบายรัฐอีก
อือหือ
ค่ะ ปัจจัยพวกนี้มันก็ทำให้นักลงทุนในเมืองอาจจะต้องเอ่อระมัดระวังตัวมากขึ้นนะคะ
แล้ว Money Atlas เขาเสนอทางเลือก หรือว่ามุมมองที่ต่างออกไปยังไงแหละครับ ที่บอกว่าให้หันไปมองที่ดินการเกษตรเนี่ย มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่ครับ
ค่ะ ในบทความเขาใช้คำว่าที่ดินการเกษตรเป็นเหมือนเอ่อสินทรัพย์ต้นน้ำนะคะ
สินทรัพย์ต้นน้ำ
ค่ะ คือเป็นจุดเริ่มต้นจริง ๆ ของห่วงโซ่อุปทานเกือบทุกอย่างที่มนุษย์เราต้องการ แม้ว่าคนส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้มองว่ามันเป็นการลงทุนที่เอ่อหวือหวาหรือน่าสนใจ
ใช่ใช่ผลตอบแทนอาจจะไม่เร็วเท่าในเมือง
ใช่ค่ะ แต่ Money Atlas เขามองว่านี่คือรากฐานสำคัญมาก ๆ ที่ทุกคนต้องพึ่งพิง ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว สินทรัพย์ต้นน้ำก็คือเป็นแหล่งกำเนิดของปัจจัยพื้นฐานเลยใช่นะครับ แล้วความสำคัญในระยะยาวที่บทความเขาเน้นๆนี่คืออะไรบ้างครับ
มีหลายมิติเลยค่ะ อย่างแรกสุดเลยก็คือมันเป็นหลักประกันเรื่องเอ่อความมั่นคงทางอาหาร อันนี้คือพื้นฐานที่สุดแล้ว
ครับผม
อย่างที่สองคือที่ดินเกษตรเนี่ยยังเป็นแหล่งวัตถุดิบสำคัญสำหรับอุตสาหกรรมอื่น ๆ ด้วยนะคะ เช่นพวกพลังงานชีวภาพ และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ มันเป็นพื้นที่ที่จะรองรับเอ่อเทคโนโลยีการเกษตรแห่งอนาคต
อ๋อ พวก Bio-tech หรือ เอ ไอ ที่ใช้ในฟาร์มอะไรแบบนั้นเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Biotech ที่มาช่วยพัฒนาพันธุ์พืชให้ทนโรคทนแล้ง หรือว่า เอ ไอ ฟาร์มอัจฉริยะ ที่เข้ามาช่วยจัดการน้ำปุ๋ย เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันเชื่อมโยงโดยตรงกับเอ่อความมั่นคงของประเทศเลยนะคะ โดยเฉพาะในภาวะที่โลกมันดูเอ่อไม่ค่อยแน่นอนแบบนี้
อืม ประเด็นนี้น่าคิดตามนะครับ คือบทความมองว่าอสังหาเมืองเริ่มอิ่มตัว แต่อีกด้านหนึ่งความต้องการพื้นฐานของคน หรือที่อาจจะเรียกว่าโลกกำลังจะหิวเนี่ย มันยังอยู่ แล้วเทคโนโลยีอย่าง Smart City มันจะมาช่วยเรื่องผลผลิตเกษตรได้จริงแค่ไหน ในเมื่อมันไม่ได้เพิ่มพื้นที่เพาะปลูกโดยตรง อันนี้น่าสนใจ
นั่นล่ะค่ะ คือประเด็นสำคัญที่ Money Atlas เขาพยายามจะชี้ให้เห็นเลยค่ะว่า เทคโนโลยีมันอาจจะช่วยเพิ่มเอ่อประสิทธิภาพได้จริง แต่ยังไงมันก็ไม่สามารถทดแทนพื้นที่การผลิตจริง ๆ ได้ทั้งหมด มุมมองของบทความนี้เลยเป็นเชิงเอ่อกลยุทธ์ระยะยาวมากๆค่ะ การลงทุนในที่ดินเกษตรเนี่ยมันเลยไม่ใช่แค่เรื่องผลตอบแทนทางการเงินเท่านั้น
ครับ
แต่มันคือการลงทุนในเอ่อสินทรัพย์ที่เกี่ยวพันกับการอยู่รอดของสังคมของมนุษยชาติเลยก็ว่าได้ค่ะ มันเป็นเกมที่มองไปไกลกว่านั้นเยอะ บทความยังคาดการณ์ไปอีกนะคะว่าที่ดินเกษตรในอนาคตเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ปัจจัยการผลิตของเอกชนหรือคนทั่วไปแล้ว แต่อาจจะกลายเป็นเหมือนเออสนามแข่งขันของทุนระดับชาติไปเลย
โห ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะเราอาจจะเห็นภาพเออกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติ หรือว่าบริษัทใหญ่ ๆ ที่รัฐหนุนหลังเข้ามาลงทุนหรือว่าถือครองที่ดินเหล่านี้มากขึ้น เพื่อสร้างเสถียรภาพแล้วก็อำนาจต่อรองในเวทีโลก ซึ่งเอ่อมันก็อาจจะนำไปสู่การที่รัฐต้องเข้ามามีบทบาทในการจัดการมากขึ้นด้วยค่ะ
การเชื่อมโยงที่ดินเกษตรเข้ากับอำนาจระดับชาตินี้เป็นมุมมองที่เอ่อไม่ค่อยได้ยินบ่อย แต่ก็น่าสนใจมากนะครับ แสดงว่าในมุมของ Money Atlas เนี่ย การถือครองพื้นที่ผลิตทรัพยากรพื้นฐาน มันคือการกุมอำนาจที่แท้จริงเลย โดยเฉพาะในยุคที่แบบเอ่อข้อมูลข่าวสารมันอาจจะท่วมท้นไปหมด
ใช่ค่ะ
การควบคุมต้นทางของอาหารของทรัพยากร มันอาจจะหมายถึงการควบคุมทิศทางของอนาคตจริง ๆ ไม่ใช่แค่การโชว์ความรวยแบบเดิม
ถูกต้องเลยค่ะ
ๆ ถ้าอย่างนั้นแกนหลักที่เราได้จากการคุยกันวันนี้ จากแนวคิดของ Money Atlas ก็คือคุณค่าที่แท้จริงที่มันยั่งยืนของอสังหาริมทรัพย์ในภาพรวมๆเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่แค่ตึกสูงในเมืองเสมอไป แต่อาจจะซ่อนอยู่ในผืนดินที่เราอาจจะมองข้ามไป ซึ่งเป็นจุดกำเนิดของสิ่งจำเป็นสำหรับอนาคตของเราทุกคน
ใช่เลยค่ะ และคำถามชวนคิดที่บทความเขาทิ้งท้ายไว้ ซึ่งก็น่าสนใจมากก็คือว่า ถ้าการถือครองที่ดินเกษตรมันคือการควบคุมอนาคตจริง ๆ แบบที่ว่ามาเนี่ย มันมีความหมายอะไรที่มันลึกไปกว่าแค่เรื่องการผลิตอาหารหรือวัตถุดิบอีกไหมคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเอ่อเทคโนโลยีชีวภาพ เอ ไอ หรือความต้องการพลังงานรูปแบบใหม่ๆเนี่ย มันกำลังจะเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าของการเกษตรและทรัพยากรไปอย่างเอ่อสิ้นเชิงเลย
ครับ
อันเนี้ยน่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่คงต้องถกเถียงกันอีกเยอะเลยค่ะในอนาคต